สำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะ วันพุธวันพุธไม่ว่าจะพุธกลางวันพุธกลางคืนมดจะตีว่าเป็นวันพุธทั้งหมดนะจ๊ะ สำหรับความรักของคนวันพุธตอนนี้ที่มีคู่แล้วเหน็ดเหนื่อยกับความรักนะคะเหน็ดเหนื่อยกับความรักเหมือน ไม่มีความสุขกับความรักนะเวลานี้นะคะคุณก็ต้องตัดสินใจว่า คุณจะทนอยู่ หรือคุณจะอยู่ทนไม่ใช่ <laughs> มันขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะเลือกที่จะอยู่ หรือจะเลือกที่จะเดินออกมาเพราะตอนนี้มองว่าคุณไม่ได้มีความสุขกับรักครั้งนี้แล้ว มันเป็นความรักที่ จะพูดไงเฉยชา ให้อภัยแล้วให้อภัยอีก ขอโทษแล้วขอโทษอีก มันดูเหมือนคุณเหนื่อยกับความรักนะคะ แล้วก็มันก็จะมีปัญหานู่นนี่นั่นเข้ามาตลอดนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วตอนนี้ นะคะไม่ว่าจะเรื่องเงินเรื่องนู่นนี่นั่นจะมีปัญหาเข้ามาในช่วงความรักเวลานี้ตลอดนะก็คือถ้ายังรักกันดูแลกันก็อดทนนะคะอดทนนิดนึงช่วงนี้ปัญหาความรักปัญหาครอบครัวตอนนี้จะมีแต่เรื่องยุ่งๆเข้ามานะคะ ทั้งส่วนตัวคุณกันเองและคนรอบข้างที่มาทำให้มีปัญหากันนะคะสำหรับความรักเนาะ สำหรับคนยังไม่มีคู่รอรับ หนุ่มในฝันหรือสาวในฝันได้เลยค่ะเดี๋ยวจะมีคนเข้ามาขายขนมจีบนะคะเกมเป็นเซเว่นรับขนมจีบไหมคะเลยนะจ๊ะเดี๋ยวจะมีคนเข้ามานะก็เป็นถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่ อาจจะไม่ตรงสเปคนะคะผู้ชายก็อาจจะไม่ตรงสเปคแต่เป็นคนที่มาเติมเต็มในบางอย่างที่คุณต้องการนะคะ คนเราไม่มีคำว่าสมบูรณ์แบบสเปคบางครั้งคนที่ถูกสเปคคุณก็น่าจะผ่านมาแล้วมั้งคนที่ตรงสเปคถึงเวลาคบมามันก็ไม่ใช่ ลองคบคนที่ไม่ใช่มันอาจจะใช่ก็ได้นะคะก็ลองเปิดใจดูสำหรับคนที่กำลังจะเข้ามาเรียนรู้กันใหม่ๆนะคะลองมองที่ตัวเขาไม่ได้มองที่รูปลักษณ์นะคะลองมองที่นิสัยลองเปิดใจดูให้สำหรับคนที่กำลังจะเข้ามานะคะขอบคุณนะคะ